บสวัสดีครับ
ครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะมีเรื่องปรึกษาหน่อยนะคะ
ครับครับ
คือ แบบว่ามีคนเข้ามาขาย มอบอำนาจให้ที่ดินนะคะเราซื้อแล้ว
ครับ
แต่เขาก็มอบอำนาจให้เรา ถึงเสร็จแล้วก็ไปโอนกันเนี่ยหลังจากที่เขามอบอำนาจให้ก็หลายวันแล้วก็ไปโอนวันดีคืนดีก็หมายศาลมาว่าเราวันร่วมกันฉ้อโกงเพราะว่าคนที่มาขายให้เราเขาไปเป็นหนี้ทางโน้น
อืม
ถึงก็
อืม
ถึงเสร็จแล้วก็แต่ศาลก็สั่งให้ทางนู้นยึดทรัพย์ของคนเนี้ยที่มาขายให้เราเนี่ยนะ
อืมครับผม
ยึดทรัพย์ถึงเขาก็เอาเรารวมไปด้วย
ครับ
เพราะเราก็ไปโอนหลังจากที่เขาฟ้องร้องชนะกันไปแล้ว
อืม
เราจะทำยังไงต่อ
อ๋อผมเข้าใจแล้ว
อ๋อ
เขาถูกเขามา
เชิญพี่ต่อศักดิ์
เขาเรียกว่าโกงเจ้าหนี้
อ่าถูกต้อง
ก็คือในกรณีใช่ในกรณีของคุณเจี๊ยบนี่ก็คือว่าไอ้คนที่เอาที่ดินมาขายเราเนี่ยนะ
ค่ะค่ะใช่ใช่
อืม
เขาเป็นหนี้คนอื่นอยู่ถูกไหมครับ
เป็นหนี้ตามคำพิพากษาด้วย
ใช่ อาจจะเป็นหนี้ตามคำพิพากษาหรืออาจจะ ได้รับการใช้สิทธิ์จากเจ้าหนี้แล้ว
อืม
แต่เรื่องประเด็นสำคัญตรงนี้ก็คือว่าคุณเจี๊ยบทราบหรือไม่ทราบ
ถูกต้อง
มันอยู่ประเด็นตรงนี้นะครับว่าเราเนี่ยทราบหรือไม่ว่าเขาไปเป็นหนี้กันเขามีการบังคับคดีถูกบังคับคดีกันอย่างไร
ครับ เอาละตัดประเด็นเรื่องทราบไม่ทราบเอาว่าไม่ทราบทำ
ไม่ทราบไม่
ไม่ทราบ
ไงต่อ
ทราบ
ทำไงต่อ
ถ้าไม่ทราบก็เท่ากับเราก็ต้องไปสู้ในทางคดีของเขาว่า
ครับ
เราหนึ่งเราไม่ใช่เป็นผู้ร่วมกระทำความผิดฐานโกงเจ้าหนี้แน่นอน
ครับ
ส่วนประเด็นที่สองก็คือว่าเขาจะมายึดทรัพย์เราไม่ได้ถ้าเราโอนแล้วเขาต้องไปฟ้องร้องขอเพิกถอน
ครับ ถูกต้องครับ
แล้วก็มานำสืบกันว่าเราทราบหรือไม่ทราบกันอย่างไรอย่างนี้
หลักๆง่ายๆนะคุณเจี๊ยบนะคุณเจี๊ยบซื้อโดยสุจริตที่คุณบอกว่าไม่ทราบและคุณเสียค่าตอบแทนในราคาที่ถูกต้องนะฮะมีการโอนทางทะเบียนที่ถูกต้องนะครับเอาเป็นว่าคุณเจี๊ยบมีประเด็นต่อสู้นะครับ
ครับผม ใช่ โดย ถูกต้องครับ ครับผม
ชัดเจนนะคุณเจี๊ยบนะ
ค่ะ แล้วเราต้องจ้างทนายด้วยใช่ไหม
ครับผมต้องครับผม
มันแน่นอนอยู่แล้วครับเพราะปกติขึ้นว่าความที่ศาลก็มีทนายครับว่าได้ครับนะครับนะ
ครับผม
เอายังไงเบอร์โทรคุณอยู่หน้าจอหากเกิดปัญหาโทรไปได้นะครับคุณ
อ๋อ
ครับยังมีข้อสงสัยประการใดให้ติดต่อไปที่บริษัท
เจี๊ยบครับ ครับผม
ครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
นะครับ